แต่เมื่อไหร่ เอาใหม่นะคะ คุณมีได้ Emperor Empress Nine of Swords Eight of Swords Queen of Swords Chariot Devil Ten of Cups Six of Wands Nine of Cups ชัดเจนว่าคุณมีความรู้สึกว่าคนคนนี้คือแต่งงานแล้วมีคู่อยู่แล้วแต่ยังไม่เลิกนิสัยส่วนตัวแย่ๆ ซึ่งเป็นพลังงานลบๆ negative นั่นก็คือ Devil แล้วก็ความเจ้าชู้ในตัวนะ เป็นคนแบบสรรหาอ่อยไปเรื่อยนะคะ ไม่รู้จักพอนะ คุณอาจจะไปรับไปรู้อะไรคนคนนี้มาเรียบร้อยโรงเรียนไทยแล้วนะคะ Eight of Pentacles กลับหัว แล้วมองว่าคนคนนี้เป็นคนขี้เกียจนะ คือสร้างภาพว่าขยัน แต่จริงๆแล้วนิสัยส่วนตัวอาจจะไม่ได้ขยันนะ อาจจะแบบอยู่ในจุดที่ทำงาน อาจจะทำงานในในองค์กรอะไรองค์กรหนึ่งแหละ แต่ก็ทำไปงั้นๆนะ แต่มีความเจ้าชู้ในตัวสูงนะคะ วันๆก็เจาะแจ๊กับคนนั้นคนนี้ไป ทั้งๆที่ตัวเองมีครอบครัวอยู่แล้วนะ อืม อ่า ปากดี ปากเก่ง คารมดีนะคะ คนคนนี้มีพลังงานของการเสพติดเรื่อง นั่นแหละ เรื่อง สิบแปด บวกนะคะ อืม เป็นคนไม่พอในเรื่องนี้นะ โลกิยะต่างๆนะ ดูเหมือนจะเก็บ แล้วก็เป็นดูเหมือนจะเป็นคนแบบเก็บเนื้อเก็บตัว ใช่สิประโดกลัวกลัวหางจะโผล่นะคะ ก็เลยต้องทำเป็นเก็บเนื้อเก็บตัวนิดหนึ่ง ทำเป็นสร้างภาพนิดหนึ่ง ในความรู้สึกของคุณ คุณรู้สึกแอนตี้คนคนนี้ไปพอสมควรนะ ไอ้ส่วนไพ่ดีของเขาก็มี เขาอาจจะเป็นคนชอบเดินทาง เป็นพวกวิศวกร เป็นพวกทำงานที่จะต้องเดินทางตลอดเวลาติดต่อผู้คนเดินทาง เป็นนักบินสจ๊วตหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ เป็นนักแข่งรถหรืออะไรก็ช่าง แต่คุณมีความรู้สึกว่าคนคนนี้น่าจะไม่ใช่คนตัวเปล่าเล่าเล่าเปลือย ตัวเปล่าเล่าเปลือย หรือเป็นพวกโสดนะ คุณไม่เชื่อว่าคนคนนี้โสด ซึ่งเซนส์ของคุณก็แรงแล้วก็ได้พิสูจน์แล้วว่าใช่ตามที่เซนส์คุณบอกชัดเจนนะ อืม คนนี้เป็นพลังงานของสิ่งที่ไม่ดี เขาไม่เคยแก้ปัญหาอะไรได้นอกจากใช้ความนิ่งเป็นตัวแก้ปัญหา เขาใช้ความนิ่งกับทุกวิธีของ เขาใช้ความนิ่งในทุกวิในทุกปัญหานะคะ คล้ายๆว่าตัวเองจะลอยตัวอยู่เหนือปัญหา เหนือสถานการณ์ จริงๆเป็นเป็นคนก่อเรื่องทั้งนั้นเลยนะคะแต่จะใช้ความนิ่งเพื่อสยบความเคลื่อนไหวอะไรประมาณนั้น คนคนนี้อยู่ในจุดเขามั่นใจในตัวเองอยู่แล้ว เขาเขาอยู่ในจุดที่ดี คนคนนี้อาจจะอยู่ในจุดที่มีฐานะนะ มีฐานะทางหน้าที่การงาน อาจจะทำงานแบบ อยู่ในจุดที่เงินเดือนเยอะแล้วเงี้ยนะ อืม แต่ใช้เงินแบบไหนไม่รู้ มีพลังงาน เอาทุกอย่างนะคะ ไม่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 ใช่สายขาวแน่นอนคนคนนี้ นะ มีพลังงานความ ไม่ค่อยทำบุญทำทานหรอก นะคะทำบุญทำทานก็อาจจะตามแบบ ตามกระแสสังคมอะไรอย่างเงี้ยนะ อืม ถ้าเพื่อนเขาทำก็ทำ ใครชวนทำก็ทำอะไรอย่างเงี้ย แต่ด้วย ใจที่แบบจะไปทำทุ่มเทเองเนี่ยคงคงไม่เท่าไหร่ อืม เป็นคนนิ่งๆ เนี่ย ได้ Hermit ได้ Hangman ได้เก้าถ้วย Six of Wands คุณก็มองว่าเขาดีนะ มองว่านี่เขาอยู่ในจุดที่ประสบความสำเร็จทั้งชีวิตครอบครัวและชีวิตการงาน นี่คือข้อดีของเขา ที่คุณมอง แต่ข้อเสียก็อย่างที่บอกว่าเขาเป็นคนเจ้าชู้ และเป็นคนที่ไม่หยุด นะ ไม่พอ แล้วก็ชอบหนีปัญหา ไม่แก้ปัญหานะ เป็นคนที่ไม่ค่อยได้ คือถ้าอยู่ในความสัมพันธ์ เป็นคนที่ขี้เกียจทำความสัมพันธ์ เป็นคนที่ไม่ action เป็นคนที่ชอบแต่จะให้คนคนอื่นเข้าหาตัวเอง แล้วตัวเองก็อยู่เฉยๆ สวยๆ หล่อๆ ก็ไม่ทำอะไร อะไรอย่างเงี้ย อืม ราศีที่เห็นก็เป็นราศีเมษ ราศีธาตุลมเมถุนตุลกุม ราศีกรกฎธาตุน้ำ แล้วก็ราศี Hermit ราศีกันนะคะ Queen of Swords ราศีตุล ราศีธาตุลมทั้งหลายเมถุนตุลกุมที่บอกไปเนาะ อืม Emperor ราศีเมษ ประมาณนี้นะคะ คุณรู้สึกยังไงก็ไม่ได้รู้สึกเคืองแค้นโกรธอะไรคนคนนี้หรอก แต่รู้เหมือนคุณรู้นิสัยของคนคนนี้เป็นอย่างดีว่าเขาเป็นคนนิสัยแบบไหนนะคะ เพราะฉะนั้นคุณก็เลยไม่ไม่แปลกใจนะคะ ที่เขาจะ เทคุณจะแบบ มาอยากให้คุณอภัยให้เขาในสักวันหนึ่งนะคะ ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่ความสบายใจของทุกคนนะคะ ถ้าคุณอยากสบายใจคุณก็ให้อภัยอโหสิกรรม เพราะว่าความทุกข์นั้นจะได้หมด สิ้นจากคุณไป จะได้ไปตกที่เขาแทน แต่ถ้าเกิดคุณ ยังโมโหโกธาและเกลียดชัง ความทุกข์นั้นจะวนเวียนกลับมาที่คุณ แล้วก็ชาติหน้าก็ต้องวนเวียนกลับมาชดใช้กันอีกนะคะ อืม เป็นเรื่องของ บางครั้งเวลาเราอยู่ในสถานการณ์เราก็ควบคุมไม่ได้เราก็คิดแบบนี้ไม่ได้หรอกนะคะหมอก็เป็นเวลาเราโมโหใครสักคนที่ทำให้เราไม่พอใจเราก็จะเกรี้ยวกราดแล้วเราก็จะโมโหเหมือนกันเราก็จะโวยวายเหมือนกัน แล้วก็จะฟาดไปสักทีสองทีก่อนที่เราจะมีสติแล้วก็สามารถระงับอารมณ์ของเราได้แต่เมื่อเวลาผ่านไปเราจะรู้ได้เองว่าเออ โกรธไปโมโหไปก็ไม่มีประโยชน์เพราะเขาไม่ได้รับ นะคะเขาไม่ได้รับ energy ตรงนี้เขาไม่ได้มารับรู้เขาลอยตัวเหนือสถานการณ์ไปแล้วนานแล้วนะคะก็ให้เขาไปรับกรรมข้างหน้าที่ต่อไปในคนเราไม่มีขึ้นตลอดนะคะคนเราไม่มีขึ้นตลอดมัน มันต้องมีวันที่ เมื่อมีลงแล้วก็ต้องมีขึ้นมีขึ้นก็ต้องมีลงชีวิตเขาชีวิตเราเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเขายังสร้างกรรมชั่วไม่เปลี่ยน สิ่งที่เขาจะได้รับต่อไปมันก็จะมีอยู่แล้วนะคะ อืมก็จะมา ให้เห็นอยู่แล้วนะคะโอเคค่ะวันนี้ก็ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามและมารับชมรับฟังนะคะอาจจะเป็น energy แรงนะคะในวันอังคาร เพราะวันอังคารนี้จริงๆแล้วเป็นวันที่แบบเออคุณจะทำธุรกรรมอะไรไม่ค่อยไม่ค่อยโอเคนะคะให้เลื่อนไปทำวันอื่นนะเลื่อนไปทำวันพฤหัสวันดีๆวันฤกษ์ดี นะอันนี้ตามตามไทยเนาะหลักไทยเห็นที่เขาพูดกันมานะคะก็แชร์มาบอกว่าจะทำธุรกรรมการเงิน หรือติดต่อหน่วยงานอะไรก็ตามนะให้ทำวัน พฤหัสหรืออะไรเงี้ยเป็นวันดีวันฤกษ์ดีบางคนก็ไปดูว่าต้องเป็นวันจันทร์หรือวันเสาร์อะไรก็ว่าวันเสาร์เขาปิดเนาะ ราชการปิดหรือทำอะไรหรือไปเที่ยวอะไรก็ต้องเป็นบางคนถูกโฉลกอย่างพี่ออมนี่ถูกโฉลกกับวันอาทิตย์นะคะ นะเดี๋ยวนะเดือนธันวาแต่นี่เดือนนี้เดือนมกราแล้วยังไม่ได้ดูเหมือนกันว่าถูกโฉลกกับวันไหน อ่ะนะคะถ้าเราเชื่อมันก็แบบโอ้ความเชื่อมันมากมายนะคะความเชื่อในประเทศไทยเนี่ยมันมากมายอันนั้นก็เอาเอาที่เลิกสะดวกเอาที่เรา เราสะดวกด้วยนะคะอืมยังมีอีกหลายอย่างในชีวิตที่เราต้อง ต้องทำเนาะอืม โอเคค่ะบ๊ายบายค่ะมีสิ่งที่เราต้องรับผิดชอบบนความรับผิดชอบบนความ อ่า เป็นหน้าที่ แล้วก็ยังแถมยัง ยังไม่ได้ยังไม่ได้ น้ำใจอีกบางครั้งคุณต้องทำตามหน้าที่ แล้วก็ยังไม่มีแม้กระทั่ง น้ำใจ นะคะจากอะไรแต่เราก็ต้องทน อยู่